ออกมาครับ บนถนนหรือว่าเดินถนนก็ตามเนี่ยจะมีความปลอดภัย วาระนะครับ เรื่องรับรองเชิญท่านฝ่ายเลขานะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีท่านใด แก้ไขเพิ่มเติมใน ขณะนี้นะครับ ก็ที่ประชุมรับรองนะครับ
นะครับ ในเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของผล การดำเนินงานขับเคลื่อน นะครับวาระหมวกนิรภัยโดยหน่วยงานที่ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะครับมี 80 หน่วยงาน ได้ดำเนินการรายงานผลการปฏิบัติแล้วนะครับแล้วก็ยังมีการทำอย่างต่อสินค้าก็เล็กน้อยประมาณ 1% นะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมเสริมการสวมหมวกนิรภัยอย่างเป็นระยะระยะนะครับ ก็ขอนำเรียนคณะกรรมการทุกท่านนะครับว่า ยังคงต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์การรับรู้วาระของจังหวัด
ทราบนะครับเชิญต่อไปครับ
ใน
รับรู้แก่ประชาชนในทุกช่องทางเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนทางม้าลายนะครับตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ครับเป็นภาพที่เราไปร่วมปฏิบัติมากันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเรื่องการรณรงค์ในทางม้าลายครับสไลด์ถัดไปครับมีท่านผู้บังคับการเป็นประธานในการประชุมนะครับและบางครั้งก็มอบหมายให้กับผมพันตำรวจเอกสุรชัยสุขใสนะครับรองผู้บังคับการรับผิดชอบตรงนี้นะครับบางทีจับกลุ่มเด็ดขาดรุนแรงก็อาจจะเกิดปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็จะมีการจับกลุ่มนะครับซึ่งในรอบเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตามภาพฉายนะครับทุกสภ.มีผลการปฏิบัตินะครับว่ากล่าวตักเตือนพวกที่ หยุดรถล้ำเส้นหยุดรถโดยเฉพาะหยุดบริเวณทางข้ามนะครับจำนวน 45 รายและออกใบสั่งเปรียบเทียบปรับจำนวน 5 รายตามภาพฉายครับ ครับผมขอ ในส่วนของการบังคับใช้กฎหมาย บริเวณทางม้าลายนะครับก็ยังคงปฏิบัติอย่างเข้มข้นต่อเนื่องนะครับถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนหรือหัวหน้าส่วนราชการท่านใดพบเห็นการกระทำความผิดโดยเฉพาะฝ่าฝืนบนทางม้าลายนะครับก็สามารถที่จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดำเนินการได้ทันทีครับอันนี้ทางผู้การจังหวัดท่านได้สั่งการไว้ครับ ครับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัด
การปรับปรุงวิศวกรรมจราจรปรับปรุงเรื่องทางนะฮะขอเรียนเชิญผู้แทนทางแขวงทางหลวงนครปฐมแขวงทางหลวงสมุทรสาครแล้วก็แขวงทางหลวงชนบทนครปฐมสุดท้ายก็คือเทศบาลนครนครปฐมเรียงตามลำดับครับเรียนเชิญ
6นะครับ1จุดนะครับทางหลวงหมายเลข375เนี่ย10จุดทางหลวงหมายเลข3 33 3231นะครับ2จุด ทางหลวงหมายเลข3232 2จุดนะครับ แล้วก็ทางหลวงหมายเลข3234 2จุด ทางหลวงหมายเลข3274เนี่ย1จุดนะครับ แล้วก็ทางหลวงหมายเลข3296 3จุด ทางหลวงหมายเลข3351 2จุดนะครับ แล้วก็ทางหลวงหมายเลข3403 1จุดนะครับ ซึ่งจุดที่เราดำเนินการนะครับช่วยถ่ายต่อนะครับ จุดดำเนินการก็จะเป็น หน้าโรงเรียนแล้วก็ย่านชุมชนต่างๆนะครับต่อ